สวัสดีค่ะ ชื่อลูกโป่งนะคะ หรือว่าชื่อพอลลีน เป็นเพื่อนข้าวโพดสมัยเรียนธรรมศาสตร์ แล้วก็รับเชื่อก็ที่บ้านนี้แหละ เมื่อก่อนเป็นเป็น cell group นะคะ ก็มารับเชื่อที่นี่ แล้วก็เป็นเป็นคริสเตียนมา เดี๋ยวนะ ตั้งแต่ปี สองพันสาม กี่ปีละยี่สิบเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสามปียี่สิบสามปี เป็นสมาชิกสิบคนแรกของโบสถ์นี้ <laughs> ก็จะมาเป็นพยานว่าตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ อยู่ที่อำเภอหล่มสัก แล้วก็ที่บ้านทำธุรกิจโรงน้ำแข็ง แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นนายกอบตตำบลสักหลง ที่อยู่คือตำบลสักหลง แล้วคุณพ่อเนี่ยจะที่เพิ่งเลือกไปเนี่ยก็คือจริงๆคุณพ่อเป็นมาหลายสมัย แล้วคุณพ่อก็เคยหยุดไป หลังจากนั้นก็มีคนอื่นมาเป็น ช่วงโควิดแปดปีแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วคุณพ่อก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชาวบ้านเรียกร้อง ซึ่งครั้งที่แล้วที่คุณพ่อมาลงอ่ะก็มีลูกสาวของนายกคนเก่ามาลงแข่ง แต่คุณพ่อก็ชนะอ่าคุณพ่อก็ชนะแล้วล่าสุดก็คือคุณพ่อก็ลงอีกหนึ่งสมัย แต่ก็จะเป็นสมัยสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว เออเหมือนพอลินก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือแบบจัดทำตลาดโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาเล่นการเมืองต่อ คือเราคิดคือมีน้องอีกคนนึงเป็นน้องสาวกำนันในตำบล เขาก็อยากจะช่วยพัฒนาตลาดวิสาหกิจชุมชนที่พี่ชายคือกำนันนั่นแหละเป็นคนทำ แต่มันทำแล้วมันก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ น้องสาวก็แบบพี่กูจะตายละ มาช่วยพี่ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าเอออิงอยากทำเรื่องเด็ก อยากให้ตลาดเนี้ยมีกระบะทรายมีนู่นนี่นั่น ก็เลยเอออิงทำเลยอิงชอบทำเรื่องเด็กพี่ชอบขายของเดี๋ยวเปิดท้ายขายของอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากเราแค่สองคนทำก็ทำทำไปเรื่อยๆจนเหมือนกับรองนายกอบตเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราสองคนอะแบบแบบเหมือนทำแล้วดีเขาก็เลยชวนเรามาช่วยแล้วอบตก็มาช่วย ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยคริสตจักร YOOKPRAKUN ก็ไปช่วยจัดคริสต์มาสเป็นคริสต์มาสครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในหล่มสักเลยแหละพูดได้เลย แล้วก็มีคนมาร่วมแบบเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าคนเป็นขั้นต่ำเพราะเขาทำบัตรจับฉลากเนี่ยเจ็ดร้อยใบก็คือหมดเลย แล้วก็เป็นที่ฮือฮามากทุกคนถามว่าตลาดต้นโกงเมื่อไหร่จะจัดอีก อย่างล่าสุดเนี่ยจัดไปแล้วก็ช่วยจัดไปพฤศจิใช่ไหมคะแล้วก็เดือนธันวาเราไม่ได้จัดเพราะว่าเลือกตั้งมกราเราก็เลยไม่ได้จัดทุกคนก็จะแบบเมื่อไหร่จะจัดอีกอย่างร้านร้านเขาไปขายของไปขายอาหารอย่างเงี้ย คือร้านขายยำป่งไปกินแล้วอร่อยป่งก็ชวนเขาไปขายที่ตลาดต้นโกเขาไปขายแล้วเขาชอบมากบอกพี่จัดเดือนละสองครั้งเลยได้ไหมเพราะค่าเช่าแค่ห้าสิบบาทเขาขายได้ห้าหกพันในขณะที่ไปงานเทศกาลอาหารอร่อยเนี่ยเขาเสียค่าเช่าหมื่นห้าสิบวันวันละพันห้าใช่ไหมเขาขายได้ห้าหกพันเท่าไปตลาดต้นโกวันเดียวเหอะเขาก็เลยบอกพี่ว่าเลยจะจัดอีกจัดเดือนละสองครั้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ประสบความสำเร็จมากแล้วมันเหมือนตรงนั้นน่ะทำให้ชาวบ้านเริ่มเห็นรู้จักเรามากขึ้นคือผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะแบบไปสมัครหรือว่าอะไรแต่สุดท้ายก็คือมันเหมือนเราอยากช่วยตำบลของเราก็เลยเออผมก็เลยลงกับคุณพ่อเป็นรองนายกด้วยสมัยล่าสุด โดยที่ คุณก็คุยกับข้าวโพดข้าวโพดก็บอกว่า มาเรามาอธิษฐานกันอธิษฐานสุดท้ายไม่ไม่มีคู่แข่งค่ะมีเบอร์เดียว แต่การที่ไม่มีคู่แข่งก็คือ เราทำผลงานมาดีไม่มีใครกล้าสู้ค่ะอันนี้กล้าพูดเลยเพราะว่าคุณพ่อทำก็ดีแล้วก็ก่อนที่จะไปสมัครเนี่ยผมก็เริ่มเข้าไปแบบเป็นครูสอนโรงเรียนผู้สูงอายุไปช่วยสอนภาษาอังกฤษไปช่วยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มองว่าตรงเนี้ยมันต่อยอดได้คือเราสามารถไปสอนเขาไปประกาศข่าวประเสริฐได้อะไรเงี้ยก็เลย สรุปก็คือได้ได้รับเลือกชนะแล้วก็คือรอกกตแต่งตั้งนะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยอธิษฐานเผื่อที่ จะได้เข้าไปเป็นแสงสว่างแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐขอบคุณค่ะ